สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้จักเกม ARK ไหมครับ นี่แหละเกม ARK ถ้าใครที่รู้จักเกม ARK นี่จะรู้ว่านี่คืออะไรนะครับ ไม่สิ ต้องมือเปล่าถึงจะเก็บได้ <laughs> ลงไหนเนี่ย โหเฮ้ยโอ้ตีหนึ่ง
Marked a location.
ไม่มีปืนจ๋าแม่จ๋า สวย สวย เราไม่มีปืน ถ้าเป็น Free Fire นะกลัวหมัดไปต่อยหัวพวกมันร่วงหมดแล้วเนี่ย โอ้ แล้วประตูเข้าไปไหนวะ นี่นี่ โอ้โห อยากได้ magazine ด้วยได้ไหม ไม่ใช่ magazine นี้ magazine magazine เอส เอ็ม จี ดิเฮ้ย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เล่นโหมดเนี้ยเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ
Zo XoXo.
อะไร อะไร
มากเลย
เออ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เล่นแบบนี้เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเราล้มเขาก็ไม่มาชุบเราเหมือนกันนะ มา วิ่งไปละ น่าจะล้มสองนะเมื่อกี้ ไม่ต้องเล่นผู้มึงสองตัว เพื่อนเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันนะ มาละ สวย เฮ้ยโดนยิงนะเพื่อน แล้วเพื่อนเอามีอะไรเนี่ย มีปืนพกกับหน้าไม้ โอ้โห แล้วเมื่อกี้ใครยิงตัวนี้ให้วะ เขาก็เหรอ โดนบ้างไหมเนี่ย ฮัลโหล ไป ไปเถอะ
พี่ชอบ แต่ให้เอาบีกูด้วย
ฮะ
แต่ให้เอาบีกูด้วย
ครับครับ เดี๋ยวผมตัดแรง อาร์ วี ให้ เมื่อกี้น้อง เมื่อกี้น้องผมเองนะ ผมยืมไอดีน้องมาเล่น เพราะว่าช่วงนี้มีสาวจะเล่นด้วยนะครับ อาร์ วี ปล่อยเขายิงกันไป เขายิงกันสนุกมากเลยนะ ปุ้งปังปุ้งปังเลย เฮ้ย เจ้าบอดน้อย ข้าว่าเจ้าหลงทางแล้วล่ะ
มันช่างอยู่บ้านเลยเหรอ
ใช่ เจอละ
งั้นเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ย เคาะจนน็อกอย่าว่าจะไม่คม อ้าว ใครยิงให้เราเนี่ย เอาเพื่อนยิงให้แล้ว เฮ้ย สวย ก็ไปเอาแม่งเลยดิวะอย่างเงี้ย กี่ตัวเนี่ย ฮัลโหล แต่น่าจะมีสองตัวนะ ตัวหนึ่งน่าอยู่ตรงหินนี้ เดี๋ยวต้องรอขึ้นตรงนี้แล้วรอฟังเสียงดูก่อน เฮ้ย หมดเลยเหรอ
เล่น
เฮ้ย มันหมดแล้ว โอ้โห เฟี้ยวจัด
ก็ด่าหรอกใช่ไหม
ใครยิงผมครับ ใครยิงผมเมื่อกี้ ใครยิงผม เขาน่าจะอยู่เขานู้นนะ ไป ตอนนี้เราต้องไป regroup กับเพื่อนก่อน สวัสดีเพื่อน เพื่อนในไปไหนเพื่อน รอเราด้วยดีเอ ผมขอแนะนำไว้เลยนะ โหมดเนี้ย ไม่ใช่โหมด แผนที่เนี้ย ใครจะวิ่งโล่งๆอะระวังไว้หน่อยนะ ผมบอกเลย เพราะว่าเขาไม่เคยเล่นปืนเคาะหรือสไนกันเท่าไหร่นะ เขาส่วนมากเขาจะเล่นปืนกลและสเปรย์ไปเลยมากกว่า ยิงมั่วล้มเมื่อกี้ จะอย่าว่าจะไม่ดวงดี เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า นั่นแหละที่ต้องการ
ที่มึงก็อย่างวิ่งค่าตัวเอาโป
โห นี่เราก็มีกระสุนเขียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถ้ามีฟาร์มาสนะ โอ้โห จับฟาร์มาสคู่แล้วเนี่ย แต่เสียดายโหมดแบบนี้ไม่มีฟาร์มาส จะพูดโหมดอีกแล้วมึงอะ เป็นอะไรกับโหมด อุ้ย sorry จะจับหมัดมาต่อยลมเล่น แต่กลายเป็นปืนลั่นเฉย แล้วเพื่อนเราไม่มียาเหรอวะ แบ่งยาให้เพื่อนหน่อยดีกว่า Hello my friend โอเค ผมรู้ว่าคุณไม่ต้องการยาหรอก
เอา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 
เอ้า ไอ้นี่คนเปล่าวะเนี่ย วิ่งมาจะมาเก็บ airdrop เหรอเราอะ เหมือนเป็นคนนะ สิ่งที่อยากได้จากจาก airdrop มีอยู่สองอย่างเองครับ ก่อสามหมวกสาม เป๋าสามไม่ต้องการแล้วนะ เรามีแล้ว ขอ airdrop
Marked an airdrop.
มาเจอ airdrop มันมี เอ็น ดับเบิลยู เพื่อน มันมี เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาเจอ airdrop สวย ทุกคนตั้งกระสุน เอ อาร์ ไว้ที่กี่นัดครับ เวลาเราเก็บของ ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ของผมแล้วตั้ง ตั้ง ตั้ง เอ่อ กระสุน เอ อาร์ ตอนเก็บไว้กี่นัดอะ คอมเมนต์บอกผมด้วยก็ได้นะ อยากรู้เหมือนกันว่า กระสุนเฉลี่ยในแต่ละรอบของทุกคนเนี่ยใช้กันกี่นัด มีคนเล่น เอ ดับเบิลยู ไปแล้ว นี่ไง สิ่งที่กูต้องการ
เห็นหรือยัง
Marked a location.
ยังไงก็ได้เปรียบว่ะ เฮ้ย ไอตัวตรงนั้นน่ะ มึงออกมาดิ มึงจะเอาอะไรไปรอดวะน่ะ นี่ไง โผล่มาละ ไม่โดนว่ะ ช่างมันเถอะ ใจเย็น ไม่ต้องไปชาร์จ ไปชาร์จ ไปชาร์จไม่แน่อาจจะหมดสามได้นะ แค่นั้นแหละ ไปเก็บของ อยากได้ยาน้ำเพิ่ม รู้สึกว่ายาน้ำผมจะมีน้อยเกินไป เพิ่งดูนะว่ามีแต่ Energy Drink เนี่ย โอ้ มันก็มี Painkiller ให้กูสองอัน Energy Drink อีกจำนวนมาก
Fall back to safe zone.
Let's go บูโซนมันมาแล้ว เฮ้ย เสียงใครเดินวะ เอ็ม เจ็ดหกสอง ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย
Marked a location. Marked a location.
ลูกนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ลูกนี้น่าจะเล่น เอ็ม สี่ สองกระบอก กำลังไปเพื่อน
Watch out! Watch out!
กำลังไปครับ เอาตายแล้วเหรอ หลัง หลังไม่มีใช่ไหม โอเค Energy Drink เนี่ย ตรงเนี้ยผมไม่แนะนำให้มาวิ่งเล่นเลยนะ
Marked a location.
กูน็อกแน่ ถ้ากู ถ้ากูยังไปวัดกับมันต่อนะ ผมแนะนำเลยนะ ตรงเนี้ยอย่ามาวิ่งเล่นเลยนะ เฮ้ย เจ็บไปดิ เจ็บพอกัน เจ็บพอกัน เจ็บพอกันเลยนะเมื่อกี้ มันมีกี่ตัววะ
Watch out! Watch out! Watch out!
เจ็บพอกันเพื่อน มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงนี้ อ๋อ เหลือแค่เรากลับมานี้นี่หว่า อย่ายิงกูน็อกนะเฮ้ย แล้วมันจะไปไหนได้วะเนี่ย ภูมิประเทศอย่างเงี้ย ฝั่งนี้มีคนดูให้แล้ว มีคนค้ำไกลๆให้แล้ว ทีมเรานี่เป็นงานกันอยู่นะเนี่ย บุกเหี้ยอะไรล่ะ บุกก็ล่วงหมดดิ <laughs> เอ้ย มึงจริงจังปะเนี่ย ไป มึงเอากูเอาด้วยอะมา ผมว่าบ้านนี้ว่ะ หรือว่ามันลงไปเล่นบ้านนู้นแล้ววะ ยังไงก็น่าจะบ้านเนี้ย นี่ไง ครั้งต่อไปถ้ามึงจะยิงอย่างเงี้ย มึงเคาะเอาดีกว่านะ เจ็บนะ เจ็บนะ
Marked a location.
การปาสโมกแบบผมอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำเลยนะ สวย เพราะว่าการที่เรายืนแหลมออกไปปาสโมกอ่ะ มันอาจจะทำให้เราตายได้นะ แค่จังหวะเดียวหรือเสี้ยววิเดียวอ่ะ